สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิววิธีการใช้งานนะคะของเจ้าตัว AEC Genious Map นะคะ เรียนรู้ 10 ประเทศสมาชิก AEC นะคะ พร้อมเสียงสนทนาภาษาอังกฤษ ฝึกทักษะการฟังนะคะ ฝึกสมาธิการเรียนรู้นะคะ เป็นของเล่นที่เหมาะกับเด็กและทุกๆคนในครอบครัวนะคะ ทีนี้มาดู ปุ่มเปิดกันเลยค่ะ ปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้นะคะ
Hello, little explorer. Let's explore ASEAN. Place any button to start and meet new friends.
เรามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างดูแถบนี้ แถบนี้เป็นแถบธงชาตินะคะ ธงชาติของประเทศต่างๆ
Myanmar capital city is Naypyidaw.
กดดู
พม่าเมืองหลวงคือกรุงเนปิดอว์
ดูฝั่งนี้ตัวการ์ตูน
Mingalaba, Myanmar.
นี่เป็นแผนที่ลองกดดูสักประเทศหนึ่ง
Indonesia has more than 400 volcanoes. ประเทศอินโดนีเซียมีภูเขาไฟมากกว่า 400 ลูก
ทีนี้มาดูปุ่มสีเขียวกับสีแดงนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นคำถามนะคะเดี๋ยวเราลองดูปุ่มสีแดงก่อนนะคะ
Hey, little explorer, let's try some quiz from Dodo. น้องๆ คนเก่ง มาลองตอบคำถามของพี่โดโดกันดูนะครับ Shwedagon Pagoda is located in which country? เจดีย์ชเวดากองตั้งอยู่ที่ประเทศไหนกันนะ
เราลองหาที่แผนที่ดูนะคะ
Wow, excellent!
ที่พม่า เขาก็จะถามไปเรื่อยๆ
Merlion is the symbol of which country? เมอร์ไลออนเป็นสัญลักษณ์ของประเทศอะไรเอ่ย
เราไปดูสิคะ สิงโตอยู่ที่ไหน
Wow, excellent! Shwedagon Pagoda is located in which country?
ทีนี้มาดูปุ่ม เขียวบ้างนะคะ
Little Explorer,
ปุ่มเขียวเขาก็จะถามอีก อย่างหนึ่ง
please tell Dodo the following capital city is in which country? น้องๆ คนเก่งช่วยพี่โดโดหาที่ตั้งของเมืองหลวงต่อไปนี้ โดยกดตรงปุ่มธงชาตินะครับฮานอย
ฮานอยนะคะ เราก็หา ฮานอย
Wow, excellent! Naypyidaw.
สมมุตินะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลองตอบดู ถ้าเกิดว่ามันผิดเนี่ย มันจะพูดว่าอะไรสมมตินะคะ
Uh-oh, almost correct. Try again. เกือบถูกแล้วครับ ลองอีกครั้งนะครับ
กรณีที่เราตอบผิด เขาก็จะถามเรานะคะ
Naypyidaw.
ว่าลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ว่าวิธีการเล่นนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นพลาสติก จะปิดมาให้ เพราะว่าตัวนี้มันถอดออกได้ เดี๋ยวเวลาเรา จัดส่งเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีตัวนี้มันจะออกมาเนี่ย ตัวนี้ถ้าเกิดเราแกะออกมาได้นะคะ ให้น้องๆรู้จักรูปทรงนะคะ
Naypyidaw.
อันนี้ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ
That was fun. See you again.
ค่ะอันนี้
สนุกจังเลยครับ แล้วแวะมาเที่ยวกับพี่โดโดอีกนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะแกะได้นะคะ แกะได้ก็ประกอบเข้าไปใหม่ อันนี้อันไม่ได้แกะนะคะ เพราะว่ากลัวมันหล่นเนี่ย ตรงนี้แกะได้หมดเลย แล้วก็พวกนี้กดได้นะคะ ก็จะมีเสียงกดต่างๆนะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้ใส่ถ่านทั้งหมด 3 ก้อน อยู่ข้างหลัง ใส่ถ่านไขน็อตแล้วก็ใส่ถ่าน 3 ก้อนนะคะ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 299 บาทนะคะ ขายอยู่ 299 บาท ถ้าเกิดสนใจก็ Line ID มาได้นะคะ ที่ KK Sticker Line ID KK Sticker นะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามแอนก็ได้ที่ 0909782014 นะคะ ก็สามารถเข้ามาชมในเว็บได้ตลอดเวลานะคะ ถ้ายังไงสนใจติดต่อกันมาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ